เปิดภาพล่าสุดน้องแอบิเกลสุดน่ารัก เรียกได้ว่าน่ารักอยู่ตลอดเวลาจริงๆ สำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาน็อตวิศรุตหลังแต่งงานก็มีทายาทด้วยกันถึงสามคน ได้แก่น้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องแอบิเกล ซึ่งต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากแฟนคลับของคุณแม่แล้ว ตอนนี้เหล่าพี่ป้าน้าอา ก็เทใจให้ลูกๆทั้งสามของชมพู่กันเพียบงานนี้เรียกว่าหากคุณแม่ชม หายไปไม่ออกมาอัปเดตภาพวันไหน ชาวเน็ตก็ไปทวงถามเฝ้ารอดูรูปทุกวัน โดยเฉพาะตอนนี้ลูกสาวคนสวย น้องแอบิเกลซึ่งเพิ่งคลอดออกมา บอกได้เลยว่าทำเอาคนหลงกันทั่วบ้านทั่วเมือง อีกทั้งทางด้านชมพู่อารยายังบอกเองว่าตั้งแต่มีน้องเกลเข้ามาในบ้าน ทุกคนก็ดูตัวเล็กตัวน้อยลงทันทีล่าสุดต้องบอกว่าน้องแอบิเกลอายุห้าเดือนกว่าแล้ว แถมยังน่ารักมากๆ มัดผมจุกและมีอารมณ์ดียิ้มให้กล้อง และต้องบอกว่าตอนนี้น้องแอบิเกลทั้งน่ารักและจ้ำม่ำมากๆเลยทีเดียว จะน่ารักขนาดไหนไปชมภาพกันเลยค่ะ